สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunner ขยี้ข่าว วันนี้จะมาสรุปข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม มีเรื่องราวมีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องแรกก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกลต้า หลังพาทีมแพ้แล้วครับผมแพ้คาบ้าน สี่ เกมติด นัดล่าสุดก็คือแพ้ทางเบิร์นลี่ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็จะมีการวิจารณ์การบ่นเกี่ยวกับเรื่องกรานิต ชาก้าที่ทำทำไมครับใบแดงครับ โดนไล่ออกทำไมครับ ทำทำไมครับเกมนี้ แล้วก็มีข่าวสารขำๆเกี่ยวกับอดีตนักเตะของเราอย่างฟริมปงนะครับ ที่บอกว่าขายชาก้าทิ้งแล้วดึงเข้าไปร่วมทีมแบบฟรีๆก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในเนื้อหาของข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Gunner ขยี้ข่าวด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยครับ บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าหลังพาทีมแพ้ทางเบิร์นลี่ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มิเกล อาร์เตต้ากุนซือหนุ่มของทางอาร์เซนอลออกมาสัมภาษณ์หลังเกมที่พ่ายคาบ้านต่อเบิร์นลี่ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และประเด็นใบแดงของกรานิต ชาก้าที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมแพ้ในวันนี้ รูปแบบเกมที่เกิดขึ้น เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราต้องแพ้แบบผิดหวัง เพราะเรากำลังทำผลงานได้ดี กำลังคุมเกมได้ มีโอกาสทำประตูต่อเนื่อง เบิร์นลี่ยิงไม่เข้ากรอบเลย แต่กลายเป็นเราที่แพ้ ใบแดงเปลี่ยนเกมอย่างชัดเจน เราก็ยังพอมีช่วงเวลาที่ดีแม้เหลือเพียงแค่สิบคน การกระทำของชาก้า ผมผิดหวังจริงๆ เบิร์นลี่ทำให้เราต้องจ่ายกับความผิดพลาดของเราเอง ใบแดงของชาก้า เขาทำพลาด มันชัดเจน วิธีของเกมกำลังมา เรากำลังคุมเกมไม่ได้ มันเป็นเกมที่เราต้องชนะ แต่การเหลือสิบคน มันทำให้ทุกอย่างมันยากกว่าเดิม คุณทำให้คู่แข่งมีโอกาส และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ พฤติกรรมของชาก้าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ถูกต้องที่สุด อาร์เตต้ารู้สึกผิดหวังกับชาก้าแค่ไหน อาร์เตต้าตอบว่า ผมคิดว่ามันเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้ และนักเตะเวลานั้นกำลังพยายามมากขึ้น และสู้มากขึ้น เพื่อแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่น การหนีก้าวข้ามเส้น อีกหนึ่งเหตุการณ์ของโม ที่ผมไม่ได้เห็น แต่มันดูเหมือนกัน เราไม่สามารถก่อความผิดพลาดแบบนั้นได้ จะมีการโรเตชันนักเตะในเกม premierleague หรือไม่ มันเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีบางช่วงเวลาที่เราทำได้ดี แล้วก็ทำได้ไม่ดีเช่นกัน ผมจะเลือกทีมที่ทำให้เรามีโอกาสชนะมากที่สุด ควรให้รางวัลกับนักเตะที่ทำผลงานได้ดีในยูโรปาลีกหรือไม่ ผมไม่รู้ ผมจะบอกคุณในสิ่งเดียวกัน ผมเลือกนักเตะจากโอกาสที่ที่สุดที่จะทำผลงาน และนักเตะที่มานั่งสำรองก็ต้องสามารถทำได้แบบเดียวกัน แต่ผมเข้าใจว่าเมื่อเราแพ้ คุณก็ต้องพยายามจะเลือกนักเตะอีกคน โอกาสที่จะเปลี่ยนทีมในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เรามีสามเกมสำคัญในสัปดาห์นี้ และเราจะดูว่าทุกคนเป็นอย่างไร เรามีนักเตะที่ติดโทษแบน และบางคนได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมเมื่อสัปดาห์ก่อน เราจะมาดูว่าใครบ้างที่พร้อมจะลงเล่นในเกมวันพุธ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้านะครับ อีหลอบเดิมอีกแล้วครับท่าน ผมอยากจะถามว่ากรานิต ชาก้าเนี่ย ทำไมไม่เรียนรู้ความผิดพลาดของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นนิโคลัสเปเป้ที่ไม่ควบคุมอารมณ์และก็ทำให้เจ้าตัวได้ใบแดงจนทำให้ทีมรูปแบบการเล่นของทีมนั้นเสียสมดุลไป เหมือนเดิมครับ เริ่มครึ่งหลังเราสามารถที่จะคุมเกมได้ มีโอกาสเข้าไปทำประตูได้มากขึ้น แต่ก็อีหลอบเดิมครับผม ใบแดงอีกแล้วครับผม เป็นจุดเปลี่ยนเกมทุกอย่าง และสถิติที่เกิดขึ้นจากการที่กรานิต ชาก้าได้ใบแดงก็ทำให้อาร์เซนอลเป็นทีมที่ได้ใบแดงมากที่สุด ในยุคของอาร์เตต้าก็คือ หก ใบครับผม มากกว่าทุกทีมใน premierleague ครับตอนนี้ เพื่อนๆคงจะเห็นสีหน้าของนักเตะหลังจบเกมก็คือ ไม่เอาอะไรแล้วครับ คือตอนนี้คือฟอร์ม down มากๆ ความรู้สึกของนักเตะแต่ละคนก็คงตกต่ำมากๆครับผม ความมั่นใจขาดหายไป โอกาสยิงก็มีนะครับ แต่เราทำไม่ได้ซะเองครับ โอกาสโหม่งของโอบาเมยอง โอกาสยิงของกากาเซต คืออะไรก็ไม่เป็นใจทั้งหมดครับ อีกทั้งวันนี้นิกโป๊ปนะครับ ผู้รักษาประตูของทางเบอร์ลี่ ก็เซฟไม่รู้จะเซฟยังไงครับ ผมว่าบางทีอาจจะได้รับ Man of the Match ไปแล้วนะครับในเกมนี้ เซฟอุตลุดมากๆครับ คือโอกาสเรามีแต่เราก็ทำทิ้งทำขว้างเกือบทุกลูกเลยครับ หรืออาจจะเป็นว่าฟอร์มการเล่นทำไมมันตกต่ำขนาดนี้ผมก็ยังงงนะครับ เพราะตอนนี้มีกระแสว่าทางนักเตะซีเนียร์นะครับ หลายคนในทีมไม่เล่นเพื่ออาร์เตต้าแล้วครับผม มาดูที่ประเด็นของเรื่องนี้กันบ้างครับ รายงานจากฟุตบอลลอนดอนนะครับ ตีข่าวว่ามีเรื่องร้าวฉานระหว่างความสัมพันธ์ของมิเกล อาร์เตต้ากับแข้งซีเนียร์ในทีมนะครับ ตอนนี้หลังจากทีมเปิดบ้านแพ้ให้กับเบิร์นลี่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกม premierleague นัดล่าสุด ทำให้ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลแพ้คาบ้าน สี่ เกมติด และอยู่ห่างโซนปลอดภัยเพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างอาร์เตต้ากับดาวิดลุยแย่ลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทั้งคู่นะครับไม่มีการพูดคุยกันโดยตรงเลย แต่ทางสโมสรอาร์เซนอลและเอเย่นต์ส่วนตัวของดาวิดลุยก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว โดยปัญหาต่างๆนะครับเริ่มสะสมมาเรื่อยนับตั้งแต่ที่ทีมมีการตัดชื่อเมซุตโอซิลและสกอตติสปาปาทาปูลอสออกจากทีมในฤดูกาลนี้ โดยมีการระบุว่าทั้งสองคน เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูงมากในห้องแต่งตัวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ นอกจากนี้แข้งปืนใหญ่ยังไม่รับคำอธิบายถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมโอซิลถึงถูกตัดชื่อออกจากทีม รวมถึงมีนักเตะหลายคนในทีมตั้งข้อสงสัยว่าทำไมนะครับวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลของอาร์เซนอลไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยในฤดูกาลนี้ ซึ่งทางฟุตบอลลอนดอนได้มีการพูดคุยสอบถามกับแหล่งข่าวภายในสโมสร และได้รับข้อมูลมาว่าซาลิบาเป็นการเซ็นสัญญาของอูไนเมรี่ ซึ่งไม่ใช่นักเตะที่ทางอาร์เตต้าต้องการนะครับ ก็เลยมีข่าวว่าช่วงมกราคมนี้อาจจะมีการปล่อยตัวในรูปแบบการยืมตัวนะครับ แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันระหว่างเดนิสเซบายอสกับดาวิดลุย ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เคลียร์ใจกันหรือยังนะครับ เพราะผมคิดว่าก็คงมีเรื่องขุ่นหมองแคลงใจกันบ้างนะครับผม คือตอนนี้อาร์เซนอลไม่มีความสามัคคีนะครับ ต่างจากท้ายฤดูกาลก่อนที่เล่นด้วยกันเป็นทีมรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนว่านักเตะพยายามจะเตะไล่โค้ชหรือเปล่า เพราะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าถ้านักเตะมีพฤติกรรมมีความคิดแบบนี้ผมยอมรับไม่ได้ครับ คือคุณเป็นนักกีฬามืออาชีพนะครับ ทำไงก็ได้ก็คืออย่าแสดงพฤติกรรมแบบนี้ในการที่จะไล่โค้ชนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์ของอาร์เตต้ากับสโมสรอาร์เซนอลและนักเตะภายในทีมจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ มาดูประเด็นถัดไปเลยครับ ทนดูไม่ได้ เอฟล่าย้อนความ อองรีปิดทีวีทันทีหลังเห็นชาก้าเป็นกัปตันปืน เอฟล่านะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ตำหนิมิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปี พร้อมกับเล่าเรื่องราวส่วนตัวผ่านทางสกายสปอร์ตว่า ผมจะเล่าเรื่องย่อๆให้พวกคุณฟังนะ มีวันหนึ่งเธียรี่อองรีชวนผมไปที่บ้านเพื่อดูเกมของอาร์เซนอล เขาเปิดทีวี ภาพแรกที่เราเห็นในจอทีวีก็คือชาก้านำทีมอาร์เซนอลในฐานะกัปตันทีม เธียรี่อองรีปิดทีวีทันที ผมถามว่าอะไรเนี่ย เขาบอกว่าทนดูไม่ได้ว่ะที่ทีมมีชาก้าเป็นกัปตันทีม และแล้วอองรีก็ปิดทีวีเลยครับ มันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ตำนานสโมสรคิดกับเขา และก็อีกครั้งหนึ่งเขาทำให้ทีมผิดหวัง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกๆ ผมจำได้เลยนะเมื่อสองปีที่แล้ว ผมให้ความเห็นเกี่ยวกับอาร์เซนอล โดยบอกว่าพวกเขาเหมือนกับเด็กน้อย ชาก้านะครับออกมาสวนว่าแพทริกเวร่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามาพูดถึงเรา จากนั้นนะครับผมก็จำได้ว่าเกมถัดมาเขาโดนเปลี่ยนตัวออกและถอดเสื้อตัวเอง ผมคิดว่าแฟนบอลอาร์เซนอลคงหมดความอดทนกับชาก้าแล้วล่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของตำนานอีกคนหนึ่งของทางปีศาจแดงนะครับ ส่วนตัวของผมผมมองว่าสถานการณ์ของชาก้าตอนนี้น่าจะหมดอนาคตกับทางสโมสรอาร์เซนอลแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ กรานิต ชาก้าเคยมีพฤติกรรมในการเอามือป้องหูครับ เหมือนกับเยาะเย้ยแฟนบอลที่โดนที่เขาโดนโห่หลังจากที่เดินออกจากสนามช้ามากๆในช่วงการเปลี่ยนตัว น่าจะเป็นเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซหรือเปล่านะครับ แล้วก็แล้วก็เกมนั้นเราน่าจะแพ้ไปด้วยครับ ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง หรือ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ อันนั้นคือเป็นประเด็นแรกนะครับที่แฟนบอลเริ่มเอือมระอาในพฤติกรรมของกรานิต ชาก้าแล้ว แล้วก็ล่าสุดก็คือเกมนัดเมื่อคืนครับ เปลี่ยนตัวออกมีการแสดงความไม่พอใจมีการเตะข้าวของก่อนเข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทางอาร์เตต้าจะมีการจัดการพฤติกรรมแบบนี้ของชาก้าได้ยังไงนะครับ คือยังไงก็ต้องบ่นอีกครับไม่น่าไปบีบคอเขาเลยลูกนั้นน่ะ โอเคคุณได้ใบเหลืองแล้วคุณก็เข้าใจว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องแต่ก็คุณก็เคยมีประสบการณ์เคยเห็นเพื่อนร่วมทีมอย่างเปเป้เคยทำพฤติกรรมแบบหัวร้อนแบบนั้นในสนามอยู่แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นอีกนะครับ ซึ่งก็มีหลายเกมที่อาร์เซนอลจะดูดีในช่วงต้นครึ่งหลัง แล้วก็มาโดนเหตุการณ์บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยครับ จนอาร์เตต้ามาพูดนะครับว่าเราเสียค่าโง่กับใบแดงครั้งนี้ครับ อีกคนนึงนะครับ อดีตนักเตะของทางอาร์เซนอลนะครับ บอกว่าดึงตัวผมไปร่วมทีมแบบฟรีๆแล้วก็ขายชาก้าทิ้งซะ เอ็มมานูเอล ฟริมปงนะครับ อดีตมิดฟิลด์ของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลสุดจะทนแนะนำให้สโมสรขายกรานิต ชาก้า แล้วมาเซ็นสัญญาเขาไปร่วมทีมแบบฟรีๆเลย อาร์เซนอลนะครับ เปิดสนามเอมิเรตสเตเดียม รีสอร์ทแอนด์สปา แพ้เป็นสี่เกมติด ซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดเราก็พูดย้อนกลับไปก็คือใบแดงของชาก้าที่ตอนแรกได้ใบเหลืองใช่ไหมครับ ทีนี้พอกรรมการในห้อง วี เอ อาร์ ส่งสัญญาณไปที่กรรมการในสนาม ก็ไปดูภาพย้อนหลังจาก อ่า วี เอ อาร์ เนาะ ก็เลยยกเลิกใบเหลืองแล้วก็ให้แล้วก็ให้ใบแดงโดยตรงชาก้าไป ซึ่งจะทำให้ชาก้าโดนแบนสามนัดนะครับ สามเกมต่อจากนี้ก็เป็นเกมสำคัญทั้งหมดครับผม วันพุธนี้จะต้องเปิดบ้านเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตัน วันเสาร์บุกไปเยือนเอเวอร์ตัน อาทิตย์ต่อไปก็คือเป็นเกมลีกคัพนะครับ เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้งนี้นะครับ ฟริมปงนะครับ อดีตกองกลางตัวฮาของทางอาร์เซนอลที่เคยค้าแข้งให้กับทีมปืนใหญ่มานานถึง สิบสาม ปี ก็ออกมาเรียกร้องให้ทีมขายชาก้าทิ้งไปซะ แล้วมาเซ็นสัญญากับเขาแทน ขายชาก้าไปซะ แล้วมาดึงผมไปร่วมทีมดีกว่า ซึ่งตอนนี้คือฟริมปงก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับ แต่เราก็คงจำมาได้ฟริมปงก็ไม่ได้มีฝีเท้าดีเด่นไปกว่าชาก้านะครับ อาจจะมีลักษณะในการเล่นเกมรับดีกว่าชาก้า แต่อาร์เซนอลก็คงไม่ดึงฟริมปงมาร่วมทีมหรอกครับ อาจจะเป็นข่าวแซวขำๆนะครับผม ในประเด็นตรงนี้ ท้ายสุดนะครับ เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คืออาร์เตต้าไม่ปิดโอกาสที่จะดึงโอซิลกลับมาลงเล่นให้กับอาร์เซนอลอีกครั้งในช่วงปีใหม่นี้นะครับ โอซิลไม่มีชื่อลงทะเบียนเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า นักเตะ ลงเล่น premierleague ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกับในยูโรปาลีก แต่ก็ยังมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ซึ่งตอนนี้นะครับ อาร์เซนอลทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับผม สิบสอง เกม ยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู ถ้านับลูกเมื่อคืนโอบามายองก็เป็น สิบสอง ประตูครับ อันนี้เซลกันเล่นนะครับ ไม่ได้มีอะไร ซึ่งตอนนี้นะครับ กระแสแฟนบอลทั่วโลก ต้องการให้ทางอาร์เตต้าดึงโอซิลกลับมาใช้งานอีกครั้งในช่วงครึ่งเวลาหลัง เพื่อแก้ปัญหาในการเข้าทำของทีมนะครับ อาร์เตต้าพูดถึงประเด็นดังกล่าวนี้ว่า เขาไม่ได้อยู่กับทีมในตอนนี้ ผมมีสมาธิกับแค่นักเตะที่เรามี แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเดือนมกราคม เรายังมีเวลาในการตัดสินใจ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆของมิเกล อาร์เตต้าที่พูดถึงโอซิล ซึ่งอาจจะมีโอกาสในการดึงโอซิลกลับมาลงทะเบียนนักเตะในการลงเล่น premierleague หรือยูโรปาลีกในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เป็นแฟนอาร์เซนอลแล้วก็ต้องเชียร์เต็มที่ครับผม แต่เต็มที่ก็คือตอบแทนเราบ้างเนาะ ชนะบ้างเหอะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ